รายงานผลหลังจากการเปลี่ยนชุดฝาหลังใหม่ให้กับ Garmin VivoActive สาม Music นะครับ ที่หูใส่สลักสายนาฬิกาแตกหักนะครับ เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ชาร์จไฟเข้าที่ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่นะฮะ ขึ้น ห้าสิบเจ็ด แล้วนะครับ ถอดสายชาร์จนะครับ เซ็นเซอร์ heart rate ทำงานได้ตามปกตินะครับ นี่นะฮะ หูใส่สายนาฬิกาครบลูกค้าไม่ได้ส่ง สายนาฬิกามาการทัชสกรีนนะครับ เลื่อนขึ้น เลื่อนลง ทำงานได้ตามปกตินะครับ นี่นะฮะ ย้อนกลับ ปุ่ม Start นะครับ เมนู นำไปจับสัญญาณ จี พี เอส ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันรายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยนะครับ ปุ่ม Start นะครับ มอเตอร์สั่นขึ้นสถานะ นี่นะฮะ กำลังรอให้เซ็นเซอร์ Heart Rate วัดอัตราการเต้นหัวใจให้ได้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะ ส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้า ก็ต้องแจ้งถึงข้อจำกัดของการเปิดซ่อม ระบบกันน้ำทุกชนิดนะครับ จริงๆเขาไม่ได้ให้เปิดซ่อม การเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถที่จะใส่ลงว่ายน้ำ อาบน้ำ จุ่มน้ำได้อีก แต่สามารถกันเหงื่อ กันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกติ นี่คือข้อจำกัดของการเปิดซ่อมระบบกันน้ำทุกชนิดนะครับ นี่นะฮะ เซ็นเซอร์ Heart Rate วัดอัตราการเต้นหัวใจได้ตามปกติแล้วนะครับ ตอนแรกวาง อาจจะไม่ค่อยดีนะครับ เพราะว่าไม่ได้ใส่บนข้อมือ ก็พลิกแบบนี้ก็ จะ มีไฟแสงสีเขียวเซ็นเซอร์ Heart Rate ทำงานนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ก็ยินดีให้บริการนะครับ อันนี้เชื่อมต่อสายชาร์จนะครับ นี่นะฮะ กินกระแสไฟชาร์จขึ้นสถานะการชาร์จได้ตามปกติ ขอบคุณมากครับ